สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเอ็ดส้มกะหล่ำขาหมูค่ะ อันนี้ขาหมูพาต้มไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ ขาหมูอันนี้เอาไปเอ็ดพะโล้ก็ละแซ่บคือกันค่ะ กะหล่ำอันนี้พาหั่นไว้คืนนึงค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มสลดแล้วค่ะ พาหั่นเฮอสลดแน่ค่ะ หั่นทิ้งไว้คืนนึงค่ะ ส่วนผสมเฮาก็ไม่ได้เผลอค่ะ มีกะหล่ำ ขาหมู อันนี้ขาหมูสองขาค่ะ ขาน้อยค่ะ <laughs> ไม่ใช่ขาใหญ่นะ ขาเล็กๆ แบบนี้นะคะ อันนี้เคิ่งนึง อันที่เห็นเป็นชิ้นใหญ่ๆ นี่เคิ่งนึง ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือสองขาพ่อแม่พี่น้อง กะมีเก๋อ มีข้าว กะหล่ำกับขาหมูเท่านั้นเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ข้าวกะของพากะละเป็นข้าวสวยค่ะ พาแช่น้ำไว้ แล้วก็ละเป็นข้าวสวยธรรมดา ข้าวหุงธรรมดาค่ะ พาไม่ได้ข้าวเหนียวพ่อแม่พี่น้อง ปกติบ้านเฮาก็ละเสิร์ฟข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ แต่พาไม่ได้ข้าวเหนียวค่ะ พากะเป็นข้าวสวยเอาค่ะ ก็ใช้ได้คือกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่เอ็ดอันนี้กินนะ เพราะว่าตอนยังน้อยเคยกิน โอ้ย เสียงดังเลยเด้อค่ะเด้อ ลูกชายหยุดเคิ่งมื้อค่ะมื้อนี้ ตอนยังน้อยเคยกินอันส้มตีนค่ะ ส้มตีนที่เปิ้นละเอา สงสัยตีนหมูนะคะ เป็นเอ็น เป็นเพลเลยนะคะ เอามาเสิร์ฟส้มมันกะหล่ำนะคะ แซ่บแซ่บ แต่พาหาตีนหมูไม่ได้พ่อแม่พี่น้อง พาก็ได้อันขาหมูนี่แหละค่ะ เอามาเอ็ดเบิ่งค่ะ ว่ามันละใช้ได้คืออันส้มตีนหมูบ่ มาเบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง โอเค เฮามาเริ่มกันเลยค่ะ เฮามาเริ่มกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ลงมาอยู่ในข้างล่างแล้วเรียบร้อยค่ะ พาหั่นทิ้งไว้คืนนึงค่ะ หั่นให้มันยอก เอ็ดเทื่อละน้อยเอาค่ะ <laughs> อันนี้เป็นเกลือ เกลือเม็ดใหญ่ เดี๋ยว ละเสิร์ฟน้ำแน่ค่ะ เวลาคั้นมันจะไม่แห้งค่ะ อุ้ย กระเด็นมา จริงๆ แล้วไม่มักเกลือเม็ดใหญ่ค่ะ อันนี้เกลือเม็ดน้อยค่ะ ในความรู้สึกเกลือเม็ดน้อยเหมือนเฮาเนื้อเฮาหนังกว่าค่ะ <laughs> อันนี้คิดเองนะคะ เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ สไตล์ต่างแดน สไตล์คนมิเคยเอ็ดกิน พ่อแม่พี่น้อง ก็อย่าบอกแต่ว่าคนมิเคยเอ็ดกิน อยู่บ้านเฮามิเคยเอ็ดกิน เฮาก็เอ็ดเป็นเอ็ดได้คือกัน พ่อแม่พี่น้อง มิได้ผลยะเลยค่ะ แต่มื้ออัน ใส่น้ำอีกไหม วันที่ 24 นี้ ลูกชายน้อยค่ะ ที่โรงเรียนเพิ่นละมีงานวัฒนธรรมค่ะ เกี่ยวกับวัฒนธรรม กะเฮาเป็นคนไทย เฮาก็เอ็ดอาหารไทยไปนะคะ เป็นงานอาหารงานวัฒนธรรมอยู่ในโรงเรียน พาก็ต้องเอ็ดอาหารไทยไป ทีแรกลงไปแล้วล่ะว่าละเอ็ดอันปอเปี๊ยะสด แต่ว่าย้านมันเด็กน้อยกินไม่ได้ พ่อลูกพาก็ยังมีมักนะ จริงๆ แล้วลงไปแล้วค่ะว่าเอ็ดปอเปี๊ยะสดว่าซั่น แต่พาละเปลี่ยนเมนู พาละเอ็ดขนมหวานค่ะ แต่พาเอ็ดขนมหวานแบบไทยมิเป็นพ่อพี่น้อง เอ็ดเป็นแต่ขนมฝรั่ง แต่นี้บอกสามีว่าฉันทำเค้กทำอะไรไปไม่ได้เหรอ ไม่ได้สิเพิ่นว่า เพราะมันเป็นงานวัฒนธรรม เธอเป็นคนไทยเธอก็ต้องเฮ็ดอาหารไทยไปว่าซั่น ก็ละเปลี่ยนเป็นปอเปี๊ยะสดเป็นปอเปี๊ยะทอดเอา แล้วก็เฮ็ดขนมไทยไปอีกเทื่อนึง ตอนนี้กำลังหาเบิ่งกับพ่อแม่พี่น้องเฮา ชาวยูทูบเฮา หาเบิ่งอาหารไทยขนมนะคะ ที่แบบเด็กน้อยถือกินได้นะคะ โอ้ย เบิ่งไปเบิ่งมา โอ้ คือยากเนาะ ขนมฝรั่งรู้สึก ขนมฝรั่งรู้สึกละเอ็ดง่ายกว่าค่ะ ในความรู้สึกอะ เอ็ดเผลอมิเป็นคือกันล่ะค่ะ แต่หมายถึงว่า เป็นขนมฝรั่งมาละมีค่อยยุ่งยากไปเลยค่ะ เริ่มยอกแล้วค่ะ นี่กะหล่ำโหนึง กะโหไม่ได้ใหญ่ไปเลยหรอกค่ะ แต่กะคั้นออกมาแล้วเหลือนิดเดียว เดี๋ยวพาเราไปล้างน้ำเกลือออกก่อนนะพี่น้อง คั้นให้มันยอบนะคะ แล้วแช่ไว้ แช่น้ำเกลือไว้สักพักนึง ให้มันซึมแหน่ เดี๋ยวพาละไปล้างน้ำเกลือออกแล้วจั่งมาคั้นใหม่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสักพักนึงเอาไปล้างกันค่ะ อ๋อ พอเวลาพาอยู่เครือแล้วแสงมันเลยเป็นแดงๆ เนาะค่ะเนาะ พอเวลาหาออกมามันก็เลยเป็นแสงปกติ ตอนนี้เนาะฮ้อนฮ้อนพ่อแม่พี่น้องอยู่เมืองซูริกที่พาอยู่นะ บัดฝนตกมาก็ละหนาวค่ะ แต่พอเวลาแดดออกนี่ โอ้ย อย่างฮ้อนเลยค่ะ แนวมื้อก่อนที่พาไปปิ้งย่างอยู่ในสวนน่ะ อย่างฮ้อนเลยพ่อแม่พี่น้อง ไปฮอดสวนได้แก้เสื้อเลยค่ะ <laughs> คันแก้ส่งได้ก็เลยได้แก้คือกันค่ะ <laughs> โอ้ ฮ้อน ฮ้อนคัก ฮ้อนแหน่ขนาดค่ะ ส่งก็ได้จอนขึ้นค่ะ มันแบบ คันมีถอดเสื้อ ไม่ได้โป๊ได้ ไม่ได้โป๊หมายถึงถอดเหลือแต่เสื้อกล้ามนะคะ ปกติเราเป็นคนเสื้อแบบเสื้อห่อไปเลยนะคะ มีถอดไม่ได้ ฮ้อนหลายๆ พ่อแม่พี่น้อง ฮ้อนหลายๆ ค่ะ <laughs> ฮ้อนมีต่างจากบ้านเฮาเลยค่ะ ตอนนี้อากาศดีหลายๆ ค่ะ แต่กะคือเว้าค่ะ มันเป็นช่วงฝนตก ฝนตกชุกพร้อมค่ะ เป็นช่วงฝนตกชุกด้วยค่ะ มันก็ละสลับกันไป มื้ออากาศดีแน่ แล้วก็ฝนตกห้ามๆ ไปค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็ละประมาณนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปล้างค่ะ ล้างแล้วจะมาคั้นกันต่อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือเก่านะคะ คั้นกันต่อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เสิร์ฟเกลือค่ะ ก็คือเว้าค่ะ อันนี้พากันละเว้าตลอด อันเกลือกะเสิร์ฟน้อยเสิร์ฟมากกะแล้วแต่เฮาไปเลยค่ะ เสิร์ฟน้อยหลายกะมีเป็นพ่อแม่พี่น้อง เสิร์ฟหลายโพดกะบ่เค็ม เป็นแนวนั้นล่ะค่ะ โอเค เสิร์ฟข้าวค่ะบัดนี้ เสิร์ฟข้าว ข้าวอันนี้พาอันซาวน้ำไว้ค่ะ เสิร์ฟข้าวค่ะ ส่วนผสมเฮาก็เท่านี้เลยค่ะ ไม่ได้เปิดหลาย รู้สึกละอ่อน อ่อนเค็มเนี่ย ผักดองคันมีเค็มเลยก็มีเป็นพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวพาละเสิร์ฟน้ำอีกค่ะ มีเค็มเลยก็มีเป็น เค็มหลายก็เลยไม่แซ่บ พอเวลามันเป็นแล้วพาละเสิร์ฟผงชูรส ตัดรสแน่ค่ะ มันก็ละแซ่บเข้าไปอีกพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องละเสิร์ฟตอนนี้เลยก็ได้จ้ะผงชูรส แต่พาละ สำหรับสูตรง่ายๆ สไตล์แม่พาก็คือ พอมันเป็นแล้วพาจะมาเสิร์ฟผงชูรสค่ะ พอมันเป็นแล้วพาละเสิร์ฟผงชูรสแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้กินเลยค่ะ คือในช่วงแรกที่เฮาเอ็ดนี่ พาก็ละปล่อยไว้อยู่ในอุณหภูมิปกติ อุณหภูมิห้องปกติค่ะ อันนี้หมูที่ต้มไว้ค่ะ เฮ็ดง่ายๆ แบบนี้เลยค่ะ ถ้าเบิ่งตอนมันเป็นค่ะ มันล่ะเป็นแนวเลย น้ำกะจุจิ เฮ็ดแบบจุจิแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องเฮอแห้งหลาย แต่เดี๋ยวพอมันเป็นน้ำมันก็เริ่มไหลออกอยู่แล้วค่ะ ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง ส้มผักเฮาก็เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ถ้าเบิ่งตอนที่มันเป็นอีกเทื่อนึงค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวพาละลงไว้อยู่ท้ายคลิปค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพ่อแม่พี่น้องที่มาเบิ่งมาแยงมาเยี่ยมมายามค่ะ ขอบคุณหลายๆ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ทั้งขาเก่าขาจรที่เฮามาแวะมาเวียน มาเบิ่งมาแยงเฮอ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้เด้อค่ะเด้อ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ ส้มขาหมูพ่อแม่พี่น้อง เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ 3 มื้อผ่านไปเสร็จแล้วเรียบร้อย แซ่บคักหลายๆ ค่ะ ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ แซ่บหลายๆ ค่ะ อันนี้มีเคยเอ็ดจักเทื่อดอกค่ะ พาลองเอ็ดเบิ่งค่ะ โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ คักเลยค่ะ อันนี้ 3 มื้อค่ะ 3 มื้อ มาค่ะ มากินนำกันบาดนี้ แซ่บแซ่บคัก คักคือกันค่ะ อยู่บ้านป้าปกติเพิ่นเอาตีนหมูเสิร์ฟค่ะ เอาเอ็นหมู เอาเอ็นนะคะเสิร์ฟ แต่พาไม่ได้ในนั้น พาก็เลยลองเอาขาหมูเอ็ดเบิ่งค่ะ โอ้ย แซ่บคักคือกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพ่อแม่พี่น้องที่มาเบิ่งมาแยง มาเฮอกำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะเด้อ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ ส้มตีนหมู ส้มขาหมูค่ะพี่น้อง เมียนตีนหมูค่ะ อันนี้ขาหมูค่ะ <laughs> ตีนหมูไม่มีค่ะ นี่ขาหมู สามมื้อผ่านไปกินได้แล้วค่ะ